ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ลงเสียงเรียกเข้าบน iPhone ของเรานะครับผม อย่างแรกเลยให้เรา เสียบ iPhone เข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผม พอเสียบไปแล้วให้เรา มองไปที่ตรงเมนูบาร์นะครับ เราจะเห็นคำว่า iPhone ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับผม คลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง ให้ติ๊กถูกที่จัดการเพลงและวิดีโอด้วยตนเองนะครับผม พอติ๊กถูกเสร็จแล้วกดเชื่อมข้อมูลนะครับ หรือบางทีเราติ๊กแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับสำหรับคนที่มีการติ๊กถูกแล้วให้กดยกเลิกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี ก่อนหน้านี้ให้เรากดตกลงนะครับผม พอกดตกลงเสร็จ ให้เรามาที่ บน iPhone เครื่องนี้นะครับผม แล้วเราก็คลิกไปที่เสียงเรียกเข้านะครับ สำหรับบางคนที่มันไม่ขึ้นคำว่าเสียงเรียกเข้านะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่า แล้วมาติ๊กที่เสียงเรียกเข้านะครับผม แล้วกดตกลง นะครับ กดตกลงเสร็จแล้วกดที่เพิ่มไปที่นะครับ แล้วเรามากดตรงนี้นะครับ และคลิกที่เสียงเรียกเข้า ครับ แล้วเราก็ดูว่า จะเอาเพลงไหนนะครับ ให้ทำการลากเข้าไปนะครับผม แต่ต้องให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามัน ลากไปแล้วมันไม่ขึ้นแบบนี้ มันจะไม่ทำการซิงค์ข้อมูลให้เราครับ ให้เราแบบลากจนกว่ามันจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้ แล้วเราก็ปล่อยลงไปนะครับ จะทำการซิงค์ข้อมูลอยู่นะครับผม พอซิงค์เสร็จเราก็กดที่เสร็จนะครับ เราก็จะได้เพลง แสงสุดท้ายที่ผม ลากมาเมื่อกี้นะครับ เราจะได้เสียงเรียกเข้าแล้วนะครับผม ส่วน ว่าทำไมเอ๊ะ ของผมมันมีแบบ เพิ่มไปที่แล้วคลิกตรงนี้ไปที่เสียงเรียกเข้าทำไมมันถึงมีเพลงนะครับผม เพราะว่าผมเปิด เพลงตัดนะครับใน iTunes ของผมนะครับ มันเลยมีนะครับผม ส่วนพวกเพลงพวกนี้นะครับ ผมจะดาวน์โหลดมาที่เว็บนี้นะฮะ เว็บ ฟรีริงโทน ดอท ซี ซี นะครับผม ครับ เว็บนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ ผมมาดาวน์โหลดประจำเลยพวกริงโทนอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก แชร์พวก ให้เรา พิมพ์ชื่อเพลงไปนะครับ หรือนักร้องก็ได้นะครับ หรือศิลปิน อะไรพวกนี้ ให้เราพิมพ์ลงไปฮะ แล้วเราก็กดแชร์นะครับผม แล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะฮะ ก็จะมาเห็นพวก Popular Ringtone ก็จะมีพวก เพลงที่ เคย เอ้ย ไม่ใช่สิ มันจะเป็นเพลงที่คนที่ดาวน์โหลดไปเยอะๆนะครับผม อย่างพวกกังนัมสไตล์อะไรพวกนี้นะ หรือ One More Night นะครับผม ครับ เราจะเลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเจอพวก Popular Ringtone in Thailand นะครับ ครับ ก็ว่า เอ๊ะ ทำไมพวกนี้มีแค่นี้เองเหรอ หรือเพลงมีเท่านี้เองเหรอ ไม่ใช่ครับ ก็จะมาที่ ฝั่งนี้นะฮะ ให้คลิกตรงนี้นะครับ Popular Ringtone in Thailand เนี่ย หรือว่าเราจะมาดูแถบทางด้านขวานะครับ Popular นะครับ พวกนักร้องอะไรเงี้ย พวกชื่อนักร้องอย่างเช่น ใครแล้วเนี่ย อย่างเช่นพวกนี้ครับ Pitbull Justin Bieber หรือ Chris Brown อะไรเงี้ย ครับ จากนั้นเรามาดูตรงนี้ดีกว่า ให้คลิกลงไปนะฮะ คลิกลงไปตรงนั้นก็เหมือนกับแบบ เรามาแบบดูเพลงไทย ว่าเอ๊ะ มีกี่เพลงกัน หรือว่าคนลงไปเท่าไหร่นะครับผม เราก็ทำการคลิกหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะเลือกเพลงอะไรดี พอเราดูเพลงที่แบบเราถูกใจแล้วอย่างเช่นเพลงแสงสุดท้ายนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Get It นะครับ พอคลิกเข้ามาตรงนี้แล้ว ให้เรามากด play ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อฟังว่า มันตรงท่อนฮุกที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ ครับ พวกนี้ก็จะประมาณรู้สึกว่าจะเป็น สามสิบ วินะครับผม ครับ อย่างแสงสุดท้ายนี้ก็ ตรงท่อนฮุกที่ผมต้องการพอดีเลย แล้วเราก็มาคลิกที่ Download for iPhone หรือ สำหรับบางท่านที่ เป็นพวกโทรศัพท์ใช้เสียงเรียกเข้าเป็น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ ก็มาดาวน์โหลด as เอ็ม พี สาม Mobile Phone Ringtone ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ของเราก็ดาวน์โหลดที่ Download for iPhone นะครับ ครับ เราก็จะรอประมาณ ห้า วินะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างมาให้เราดาวน์โหลดนะครับ เราก็ ดาวน์โหลดไปนะครับผม เรากดตกลงนะฮะ อ่า พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็กดเปิดใน iTunes ของเราเลย เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นใน iTunes ของเรา เนี่ยครับ พอขึ้นใน iTunes ของเราเสร็จก็ทำเหมือนเดิมครับ ไปที่ iPhone แล้วคลิกที่เสียงเรียกเข้านะครับผม เอ้ย iPhone แล้วก็บน iPhone เครื่องนี้ แล้วก็คลิกที่เสียงเรียกเข้านะครับ แล้วเราก็กดเพิ่มไปที่ แล้วก็กดเลือกที่เสียงเรียกเข้านะครับ แล้วเราก็ลากเพลงที่เราต้องการให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะครับ กรอบสีฟ้าเราก็ปล่อยลงไปนะครับ มันก็จะทำการซิงค์ข้อมูลให้เรานะครับ ครับ พอซิงค์เสร็จแล้วจะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับผม ครับผมและเราก็จะได้เสียงเรียกเข้าขึ้นมานะครับ หรือเราไปเช็คที่ใน iPhone ของเราก็ได้นะครับ กดไปที่ ตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่ เสียงนะครับ แล้วกด แล้วก็ตรงเสียงเรียกเข้าครับ ให้เราไปดูว่า เอ๊ะ มันมีหรือเปล่า โอเคครับ ใน iPhone ของผมก็มีเรียบร้อยนะครับ ก็คือให้เราตรวจดูว่า เอ๊ะ มันมีหรือเปล่า เพราะบางทีผมซิงค์ไปแล้วมันก็อาจจะไม่เข้าได้นะครับ ให้เพื่อนๆลองดูก่อนก็ได้นะ แล้วก็มากดที่เสร็จนะครับผม ก็ทำการ การสอนวิธีการลงเสียงเรียกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนเว็บ Free Ringtone นั้นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปดาวน์โหลดกัน หรือว่าบางคน ตัดเพลงเก่งอะไรเงี้ย สามารถไป สมัคร ไอ ดี แล้วก็เอาไปปล่อยให้ เพื่อนๆคนอื่นดาวน์โหลดในนั้นก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จบการสอน วิธีการลงเพลงเสียงเรียกเข้าบน iTunes สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ